สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพียงน้อย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ หรือว่าปีห้าเก้านะครับ เห็นไหมครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเปิดกันเลย โอเคนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับผม เป็นทรงเสมานะครับ ด้านหน้าก็จะมีหลวงพ่อเปิ่นนั่งเต็มองค์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะฮะ เราลองมาลงกล้องกันดีกว่าครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นั่งเต็มองค์เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ อ่า เป็นเหรียญที่นอนกล่องมาเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมก็ได้เช่ามาตอนปีห้าเก้านะครับผม นี่นะครับ ผมก็ได้ไปไหว้นะครับ รูปหล่อของหลวงพ่อเปิ่นมานะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ สำหรับด้านหน้านะครับผม จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ผมทางวัดยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับ ถ้าพี่ๆน้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ อยากมีไว้บูชานะครับ ก็เชิญไปที่วัดบางพระจังหวัดนครปฐมได้เลยนะครับผม ทางวัดก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับ นี่นะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยนะ เห็นไหมฮะ ทองแดงชัดๆเลยนะครับ ด้านหน้าเขาก็จะลมมานะครับ ลมมันปูมาครับ อ่า ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมดูด้านหลังครับสำหรับด้านหลังก็จะเป็นปู่ฤาษีเดินดงนะครับผม เห็นไหมครับ อยู่กลางเหรียญเลยนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็จะมีโค้ดนะฮะ นี่นะครับ โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมกำกับไว้นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ เช่ามาจากวัด นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ ถ้า เอ่อ ใครเห็นคลิปนี้แล้วแบบเอออยากบูชานะครับ แล้วไปเจอตามตลาดต่างๆ ไม่กล้าบูชาก็ไปบูชาที่วัดได้นะครับ ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ